โอ้โหเสียงอาเซียเสียงดัง สวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยอยู่กับผม คนนี้มีชื่อว่าหืมหืมนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ultra vs Anime กันนะครับผม และผมขอบอกนะผมที่ผมทำตารางในการอัดคลิปด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะผม วันจันทร์วันอังคารนะผมจะมาพากย์อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะผมส่วนวันพุธและวันพฤหัสนะผม จะเป็นการรีวิว mod Minecraft นะผมว่าสุดจะเป็นเกมอื่นอย่างที่ผมเล่นเกมนี้นะครับผม วันเสาร์ที่จะเป็น Roblox และเกมไซตามะนะครับผมหรือว่า Punch Man Strongest นะครับผม โอเคนั้นคือวันนี้ผมจะมา ทำการเล่น Ultra vs Anime ใช่ไหม และวันพรุ่งนี้ผมจะไป อัปโหลด Roblox ก่อน แล้วก็ตามด้วยเกมไซตามะคือวันเสาร์ผมจะ คือวันเสาร์ผมจะพาไปดูสื่อด่วนนะ แต่ผมเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ดีกว่าเพราะว่าอาทิตย์ ง่ายสะดวกดีสะสะสะดวกดีกว่าเยอะ มีใครอยากให้ผมทำ คอนเทนต์อะไรในวันฮัชแมนในวันพรุ่งนี้นะ ผมสามารถบอกในใต้ ในคอมเมนต์นะ ผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมจะเล่น ตัวอะไรบ้าง ไป เอาล่ะมันจะมีเออเอาผมจะเอาไซตามะก่อน โกคูแล้วก็แซนนะผมเขาอันนี้เป็นมอนที่มีแซนด้วยนะผม ผมใช้ผมใช้ตัวละครอย่าง เออตัวร้ายมานะผม โอเค พร้อมแล้ว อ่า มาแล้วนะผู้สลับไซตามะ ถอยไป โอ้โห มา มา มาทำงานต่อเนื่องครับผม <laughs> ปัง ไม่นานเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห มีผู้หญิงเลย ปัง อ่ะ ตายบี เกมนี้มีลิงด้วยนะผมที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผม อู้ตัวอะไรเนี่ยจำไม่ได้เนี่ยเหมือนเซสึเลยวะทุยไม่ใช่ โอ้โหโอ้โหโดนต่อยพับเลย โอเคยังผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย ต่อมา ถามซีรีส์บัตรธรรมนาต่อเนื่อง บ้าง เออตายไปแล้วครับผม โอเค มาเหมือนเดิม โอเครอบที่สอง รอบสุดท้าย ก่อนที่ปิดคลิปนะผมอ่าเจอกับคนอ่านหนังสือนะครับผม ป่ะ เห็นไหมรู้เลยปัง อู้ปับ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 ปัง ต่อมา ตาย โอ้ perfect ด้วยสุดยอดเลยธนามะ เจอกับผู้หญิงเออนักดาบใช่ไหมเนี่ยโอ้คนอันแหละ แต่นี่พลังงาน อิโนไซนามะปิดฉากอย่าง perfect นะผม โห perfect ตลอดเลยนะสำหรับไซนามะ มาถึงเวลาต้องเปิดท้ายไม่แต่นะผมเดี๋ยวนับแรกว่าก่อน เอาครับผมเอา ทำให้ซีรีส์หมัดธรรมดาต่อเนื่องครับ ปัง ตายอย่างเร็ว perfect ตลอดนะครับ โอเคงั้น โอเคงั้นผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายหืมหืม